ถ้าคุณกำลังทุกข์ใจให้ฟังเรื่องต่อไปนี้ไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราตลอดไปไม่ว่าจะเป็นผู้คนสิ่งของชื่อเสียงหรือว่าอำนาจวาสนาเราฝึกอะไรเราก็จะเก่งแบบนั้นเราฝึกจิตใจให้ปล่อยวางเราก็จะเครียดน้อยลงถ้าเราบอกเราเตือนใครสักคนและเขาไม่ทำตามที่เราบอกจงปล่อยให้เวรกรรมสอนเขาเองเงินหมดจึงหาใหม่ได้เสมอแต่ว่าสุขภาพถ้าพังแล้วมันใช้เวลานานกว่าจะได้คืนมาบางคนอาจจะไม่ได้กลับมา เลยอย่าเสียเวลาไปกับการคิดว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงเพราะว่ามันจะเสียเวลาเราทั้งชีวิตยิ่งเราอายุมากขึ้นเรายิ่งเรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วเรารู้อะไรน้อยมากๆในโลกโซเชียลสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดจงอย่าเชื่ออะไรอย่างหมดใจตั้งแต่เห็นครั้งแรกแต่ให้อ่านข้อมูลจากหลายๆด้านที่สําคัญคืออ่านไปแล้วมันให้ประโยชน์อะไรกับเราในชีวิตของเราจะได้เป็นทั้งผู้ที่เตือนคนอื่นแล้วก็ถูกคนอื่นเตือนอย่าเพิ่งโมโหให้เก็บมาคิดิด จจรนาว่าคําเตือนนั้นจริงหรือมีประโยชน์กับเราหรือเปล่าถ้าไม่ก็แค่ทิ้งไปมีบางเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุมของเราเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงมันได้สิ่งที่เราทําได้ก็คือปล่อยวางให้ใจของเราไม่ทุกข์ดีที่สุดยิ่งโมโหมันก็จะยิ่งเสียหายมันจะทําให้ตนเองเสียประโยชน์อยู่เสมอแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่กลัวเสียประโยชน์ก็ขอให้คิดถึงความเสียใจของคนที่เรารักเมื่อเราเหนื่อยใจกําลังใจที่ดีที่สุดก็คือครอบครัวของเรา